วินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษนำทัพนะนำทัพในการเอาชนะฝ่ายอักษะในสงครามโลก ครั้งที่ 2 เป็นสุดยอดนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วพวก Cancel Culture ก็พยายามที่จะกล่าวหาว่าวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยเป็นคนเหยียดเชื้อเหยียดชาติพันธุ์อะไรเงี้ยเป็นคนเหยียดชาติพันธุ์เป็นพวก racist ด้วย เพราะฉะนั้นต้อง cancel Winston Churchill ก็คือถ้าเกิด มีการสอนสิ่งที่ดีที่เป็นผลงานดีงามของนายกรัฐมนตรีของอังกฤษคนนี้จากสมัยสงครามโลก ก็ต้องสอนในสิ่งที่เลวทรามเกี่ยวกับตัวเขา บรรดาพวก Cancel Culture พวก woke เนี่ยนะฮะ พวก BLM พวกนักเคลื่อนไหว ที่มาในคราบขององค์กรภาคประชาสังคม แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนซึ่งต้องการที่จะ บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของคนซึ่งประสบความสำเร็จในอดีตในประวัติศาสตร์ สถาบันซึ่งมีความสำคัญและบุคคลซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ย จะถูกได้รับการเสนอให้ยกเลิกโดยคนพวกนี้ Cancel Culture คืออะไร Cancel Culture คือการควานหาสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น จากคนคนใดคนหนึ่ง หรือสถาบันใดสถาบันหนึ่งในอดีต แล้วก็พยายามที่จะยกเลิก ทั้งหมดซึ่งเป็นผลงานของเขาไปเลย ยกตัวอย่างเซซิลโรสเนี่ย บทบาทเกี่ยวกับการค้าทาสบทบาทเกี่ยวกับการไปล่าอาณานิคม ในสิ่งที่กลายมาเป็นประเทศโรดีเซีย ไม่ว่าจะเป็น Northern Rhodesia หรือ Southern Rhodesia หรือที่มันกลายมาเป็นแซมเบียซิมบับเวเลยก็ว่ากันในวันนี้เนี่ยนะฮะไอ้บาปที่เขาได้ทำไปที่เขาได้ลงมือไปมีไหมมี แต่สิ่งที่เขาทำในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกอะไรเงี้ยบทบาทในการสร้าง เครือข่ายสาธารณูปโภค infrastructure หลายเรื่องเนี่ยเขาทำสิ่งที่ดีดีบ้างไหมที่ มีผล ต่อเนื่องยาวมาจนถึง ทุกวันนี้ก็มี แต่ถามว่าอนุสาวรีย์เซซิลโรสถูกทำลายในอังกฤษไหมก็ถูกทำลาย นี่คือ cancel culture ล่าสุดเนี่ยบ้าไปกันใหญ่ก็คือ มีนักเรียนนักศึกษาซึ่งเขาเคลื่อนไหวเป็นพวก cancel culture เป็นพวก woke นะฮะ และ woke ในเวลานี้มันเป็นคำด่าแล้วนะฮะ และมันเหมาะสมที่เราเอาไว้ใช้ในการด่าทอคนซึ่งต้องการที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของบุคคล และสถาบันที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างใครเซอร์ไอแซคนิวตัน คนที่เรียนวิทยาศาสตร์ รู้จักนิวตัน เซอร์ไอแซคนิวตันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะ ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างเป็นผู้บุกเบิก ไม่ใช่แค่ตำนานเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติของโลกใบนี้ของเรา ที่มหาลัยเชฟฟิลด์ที่อังกฤษ อันนี้ก็บ้าไปกันใหญ่ มีกลุ่มนักศึกษาและเข้าใจว่าน่าจะเป็นอาจารย์บางกลุ่มเคลื่อนไหวด้วยกันเพื่อบอกว่าเฮ้ย อีกหน่อยเนี่ยควรที่จะเลิกสอนเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นทฤษฎีของเซอร์ไอแซคนิวตันแล้ว เพราะว่าเซอร์ไอแซคนิวตันในสมัยก่อนเนี่ยพฤติกรรมส่วนตัวของเขาเหยียดผิว ปะโถเอ้ยเรื่องนี้นะที่ผมนำเสนอคือ RT ก็นำเสนอให้เห็นถึงความบ้าบอคอแตกของสาย woke และสาย Cancel Culture ในอังกฤษ ที่พยายามที่จะบอกว่าเพราะว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเคยเหยียดผิว ในเวลานี้เนี่ยเราไม่ต้องเรียนแล้วเกี่ยวกับเซอร์ไอแซคนิวตัน แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดมีกฎไหนที่นิวตันเนี่ย Newton Law of Physics เรื่องไหนเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อกฎด้วย ลบทิ้งไอแซคนิวตัน Cancel Culture มันเลวร้ายฮะ Wokeness เนี่ยคือมะเร็งร้าย ที่ต้องการที่จะ ทำให้คนนั้นไม่ให้เครดิตคนซึ่งเคยเป็นผู้บุกเบิก แล้วก็ไปหาเรื่องว่าเขาเหยียดนู่นเหยียดนี่โอ้โห แล้วเมื่อก่อนมีไหมที่ไม่เหยียดก็คงจะมีแต่หายาก มันมีพลวัตมันมีวิวัฒนาการซึ่งเกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่าคุณมานั่งกล่าวหาคนในอดีตว่าทำอะไรที่ผิดไป ถ้าคุณไปควานหาความผิดควานหาบาปกรรมที่คนคนหนึ่งได้เคยทำในอดีตคุณก็หาได้ทั้งนั้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเชอร์ชิลเจฟเฟอร์สันนิวตัน ต่อให้เขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เขาทำไว้ที่ดีๆเนี่ยมันเยอะกว่า Cancel Culture เลวร้ายนะฮะและหวังว่า ปรากฏการณ์ Cancel Culture จะถูกทำลายลง ก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายไปสู่ประเทศอื่นตอนนี้มันเป็นมะเร็งที่กินขาดในสหรัฐ ที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก